เรามาต่อจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดกับการนำไปใช้นะคะ ในส่วนของข้อ สาม ค่ะ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีทั้งหมด แปดร้อย ครอบครัว ประกอบอาชีพค้าขายอย่างเดียว สิบ ครอบครัว นอกจากนั้นทำสวนเงาะมังคุดทุเรียน จากการสำรวจเฉพาะชาวสวนพบว่ามีครอบครัวที่ปลูกผลไม้ตั้งแต่ สอง ชนิดขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบ ครอบครัวค่ะ ปลูกเงาะและมังคุด เจ็ดสิบ ครอบครัว ปลูกเงาะและทุเรียน หกสิบ ครอบครัว ปลูกมังคุดและทุเรียน ห้าสิบ ครอบครัว ไม่ปลูกมังคุดเลย สองร้อยเก้าสิบ ครอบครัวค่ะ อยากทราบว่ามีกี่ครอบครัวที่ปลูกแต่มังคุด Solution นะคะ ให้ A ค่ะ แทนครอบครัวที่ทำสวนเงาะนะคะ B แทนครอบครัวที่ทำสวนมังคุดค่ะ และ C ค่ะ แทนครอบครัวที่ทำสวนทุเรียน จากตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าหมู่บ้านแห่งนี้มี แปดร้อย ครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วเขามุ่งเป้ามาสำรวจเฉพาะชาวสวนนะคะ นั่นก็คือเขาตัดอาชีพค้าขายออกไปถูกไหมคะ เราจึงให้ N universe ของเราค่ะ เท่ากับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เลยนะคะ มุ่งเป้ามาที่ชาวสวนไปเลยนะคะ ซึ่ง เจ็ดร้อยเก้าสิบ ในที่นี้มันก็คือ เอ็น เอ union B union C ด้วยนะคะ ก็คือใช้เต็มหมดเลยนะคะ จากการสำรวจเฉพาะชาวสวนใช่ไหมคะ มีครอบครัวที่ปลูกผลไม้ตั้งแต่ สอง ชนิดขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบ ครอบครัว ตั้งแต่ สอง ชนิดขึ้นไป นั่นหมายความว่ามีตั้งแต่ สอง ชนิดและ สาม ชนิดนะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ ดังนั้นเราจึงจะเก็บเงื่อนไขนี้ไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าจะไปแปลงเป็นประโยคสัญลักษณ์อะค่ะ มันยากมากๆเลยค่ะ เรามาต่อกันค่ะ ปลูกเงาะและมังคุด เจ็ดสิบ ครอบครัวค่ะ แปลงเป็นสัญลักษณ์จะได้เป็น เอ็น เอ intersect B นะคะ เท่ากับ เจ็ดสิบ ค่ะ ปลูกเงาะและทุเรียนก็คือ เอ็น เอ intersect C เท่ากับ หกสิบ ปลูกมังคุดและทุเรียนมังคุดคือ B ค่ะ intersect กับ C เท่ากับ ห้าสิบ ไม่ปลูกมังคุดเลย เนื่องจากว่ามังคุดเราแทนด้วย B ใช่ไหมคะ ไม่ปลูกมังคุดเลยก็เป็น เอ็น บี complement เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่า ตรงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเราทราบว่าเขาไม่ปลูกมังคุด สองร้อยเก้าสิบ ถูกไหมคะ จากการสำรวจชาวสวน นี่คือชาวสวนใช้เต็มๆเลย ตรงนี้มันจะทำให้เราทราบค่าครอบครัวที่ปลูกมังคุดนะคะ ปลูกมังคุดนั่นเองค่ะ ก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ลบ สองร้อยเก้าสิบ เท่ากับ ห้าร้อย ครอบครัวนั่นเอง เราจะหาคำตอบด้วยการอาศัยแผนภาพเวนและออยเลอร์นะคะ ณ ตอนนี้มีเซตอยู่ทั้งหมด สาม เซตนะคะ A B C กำหนดค่ะ A B C นะคะ เวลาเติม เติมจากตรงไหนล่ะ เติมจากข้างในสุดก่อนเสมอ ถูกไหมคะ ซึ่งข้างในใจกลางเซตของเราเนี่ย เรายังไม่ทราบเลยนะคะ เราทราบแค่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่ทราบก็ต้องใช้ตัวแปรเข้ามาช่วยนะคะ ทีนี้อาจจะให้เป็น x ไปเลยนะคะ ทีนี้ไปต่อกันค่ะ จากเงื่อนไขที่เราแปลงไว้นะคะ A intersect B เท่ากับ เจ็ดสิบ A intersect B หมายถึงช่องนี้ค่ะ เป็น เจ็ดสิบ แต่ณตอนนี้มี x รออยู่แล้วใช่ไหมคะ เอาไปแล้ว เจ็ด เอ้ย มี x เอาไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นที่เหลือช่องนี้ก็จะเติมได้เป็น เจ็ดสิบ ลบ x กันค่ะ อืม A intersect C หมายถึงช่องนี้ค่ะ A intersect C ของเราคือ หกสิบ ถูกไหมคะ ณ ตอนนี้เอาไปแล้ว x นะคะ ดังนั้นช่องนี้ก็เลยเติมเป็น หกสิบ ลบ x ค่ะ และส่วนของ B intersect C คือ ห้าสิบ ถูกต้องไหมคะ ก็คือส่วนนี้ค่ะ แต่ณตอนนี้มี x เอาไปแล้วนะคะ เราก็เลยเติมได้แค่ ห้าสิบ ลบ x ค่ะ อ่า พอได้แบบนี้เสร็จปั๊บนะคะ เราจะไปเติมต่อก็ยากพอสมควรถูกไหมคะ ดังนั้นหยุดแค่นี้ไปหาค่า x ก่อน หาค่า x จากไหน เนื่องจากว่าเงื่อนไขพวกนี้ใช้ไปแล้วนะคะ เหลือ เอ็น บี complement ซึ่ง เอ็น บี complement ก็ใช้มาหา เอ็น บี ไปแล้วนะคะ ดังนั้นจะเหลืออีกเงื่อนไขหนึ่งที่เรายังไม่ได้แปลงสัญลักษณ์อยู่ก็คืออยู่ภายในโจทย์นี้ค่ะ ที่ปลูกผลไม้ตั้งแต่ สอง ชนิดขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบ ครอบครัว หมายถึงตรงนี้ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยต้องเป็น หนึ่งร้อยสิบ ครอบครัวนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า หนึ่งร้อยสิบ ของเราอะค่ะ มันเกิดจาก เจ็ดสิบ ลบ x นะคะ บวกกับ หกสิบ ลบ x บวก ห้าสิบ ลบ x และบวกกับ x นั่นเองค่ะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ ครอบครัวนะคะ ทีนี้เมื่อเราแทนค่าแบบนี้เสร็จนะคะ ทำการแก้สมการเลยค่ะ ตรงนี้ตัดได้ตัดเลยนะคะ ลบ x บวก x ตัดทิ้งไปนะคะ เจ็ดสิบ บวก หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บวก ห้าสิบ ได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ดังนั้น หนึ่งร้อยสิบ ของเราเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ลบ x กับลบ x รวมกันเป็นลบ สองเอ็กซ์ นะคะ ดังนั้น สองเอ็กซ์ ก็เลยมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ ดังนั้น x เดียวของเราจึงมีค่าเท่ากับ สามสิบห้า นั่นเอง เห็นไหมคะ ได้ x สามสิบห้า ถามว่าใช่คำตอบไหม ยังไม่ใช่ เนื่องจากโจทย์ถามว่าครอบครัวที่ปลูกแต่มังคุดนะคะ มีกี่ครอบครัวใช่ไหมคะ นั่นก็คือโจทย์ถามหาส่วนนี้ค่ะ นี่ถามหาส่วนนี้ค่ะ ที่พอเราได้ค่า x แล้วใช่ไหมคะ แน่นอนจ้ะ เราจะนำ x ไปแทนค่านะคะ ในรูปนะคะ เอ่อ งั้นเรียกว่าตรงนี้แล้วกันนะคะ x เท่ากับ สามสิบห้า เติมตรงกลางค่ะ สามสิบห้า ค่ะ ในส่วนนี้ค่ะ เจ็ดสิบ ลบ x เจ็ดสิบ ลบ สามสิบห้า ให้ผลลัพธ์เท่ากับ สามสิบห้า นะคะ ห้าสิบ ลบ x ห้าสิบ ลบ สามสิบห้า ผลลัพธ์เท่ากับ สิบห้า ค่ะ และค่ะ หกสิบ ลบ x หกสิบ ลบ สามสิบห้า ผลลัพธ์คือ ยี่สิบห้า นะคะ อ่า ส่วนที่เขาต้องการทราบก็คือส่วนนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนนี้มันก็คือพื้นที่บริเวณของ เอ็น บี นั่นเองถูกไหมคะ เนื่องจากโจทย์ต้องการทราบว่ามีกี่ครอบครัวที่ปลูกแต่มังคุดก็คือในส่วนนี้ เนื่องจากว่าเราทราบว่า เอ็น บี ของเราค่ะ คือทั้งหมดเนี้ยมันคือ ห้าร้อย นะ ซึ่งมันขาดช่องหนึ่งไปที่จะทราบข้อมูลให้มันครบ ห้าร้อย ถูกไหมคะ แต่เนื่องจากว่าส่วนที่เราต้องการเนี่ยค่ะ มันก็คือส่วนที่เราจะต้องหาข้อมูลให้มันเต็ม ห้าร้อย นะคะ ขอกำหนดให้เป็นตัวแปร y แล้วกันนะคะ ดังนั้นเราจะได้ว่า y ของเราเนี่ยค่ะ หาได้จากการนำ ห้าร้อย ค่ะ ก็คือจำนวนทั้งก้อนเลยนะคะ ของก้อน B เอ็น บี คือ ห้าร้อย ค่ะ ตั้งลบด้วยส่วนย่อยๆที่ถูกแบ่งไปก็คือ สามสิบห้า สามสิบห้า และ สิบห้า นะคะ ห้าร้อย ลบกับ เจ็ดสิบ สิบห้า เป็น แปดสิบห้า ให้ผลลัพธ์เท่ากับ สี่ร้อย สิบห้า นั่นเอง ดังนั้นเราจึงได้ทันทีเลยค่ะว่า มีครอบครัว ที่ปลูกแต่มังคุดนะคะ ทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้า ครอบครัวนั่นเองค่ะ ต่อข้อสี่กันค่ะ จากการสำรวจความนิยมเกี่ยวกับเพลงของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ จำนวน สามร้อย คน พบว่าแต่ละคนชอบเพลงลูกทุ่ง ลูกกรุง หรือไทยเดิมอย่างน้อยหนึ่งประเภทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนชอบเพลงลูกทุ่ง อ่า เดี๋ยวนะ จากตรงนี้ค่ะ วิขอกำหนดตัวแปรไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ให้ก่อนค่ะ ให้ A นะคะ แทนเซตของ นักเรียนที่ ชอบเพลง อ่า ชอบเพลงลูกทุ่งนะคะ B ก็เป็นเซตแทนนักเรียนที่ชอบเพลงลูกกรุงค่ะ และ C ค่ะ แทนเซตของนักเรียนที่ชอบเพลงไทยเดิมนะคะ เงื่อนไขแรกเลยนะคะ อันนี้ขอทำไปพร้อมๆเลยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนชอบเพลงลูกทุ่ง แปลงประโยคสัญลักษณ์ได้เป็น เอ็น เอ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ คนชอบเพลงลูกกรุงอย่างเดียว เจ็ดสิบ คนชอบเพลงลูกกรุงอย่างเดียวคือ เอ็น บี ลบ A Union C นะคะ ชอบลูกกรุงอย่างเดียวคือ เจ็ดสิบ คน แปดสิบ คนชอบเพลงไทยเดิมอย่างเดียว ชอบไทยเดิมอย่างเดียวก็คือ เอ็น ซี ลบ A Union B เท่ากับ แปดสิบ ค่ะ สี่สิบห้า คนชอบเพลงลูกกรุงและไทยเดิมนะคะ ชอบเพลงลูกกรุงและไทยเดิมก็คือ เอ็น บี intersect C ค่ะ เท่ากับ สี่สิบห้า ห้าสิบ คนไม่ชอบเพลงไทยเดิมและลูกกรุง ไม่ชอบเพลงไทยเดิมและลูกกรุงใช่ไหมคะ ก็คือ เอ็น บี Union C ทั้งหมด complement ค่ะ เท่ากับ ห้าสิบ สามสิบ คนชอบทั้งเพลงลูกทุ่งและเพลงลูกกรุง แต่ไม่ชอบไทยเดิม เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นชอบเพลงลูกทุ่งคือ A ค่ะ และเพลงลูกกรุง intersect กับ B แต่ไม่ชอบไทยเดิม ดังนั้นก็ลบ C ออกนะคะ เท่ากับ สามสิบ นั่นเอง โจทย์ถามว่าจะมีคนชอบทั้งเพลงลูกทุ่งและไทยเดิมแต่ไม่ชอบเพลงลูกกรุงกี่คน วาดแผนภาพเวนก่อนนะคะ ช่วยได้ดีที่สุดนะคะ เราจะมาวาดแผนภาพเวนและ error นะคะ เพื่อที่จะได้มองเห็นในส่วนของโจทย์ถามหานะคะ จะได้รู้ว่าทางไปต่อของเราค่ะ เราจะไปด้วยวิธีใดนะคะ จะมีทั้งหมด สาม เซตย่อยนะคะ คือเซต A B และ C ค่ะ
อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเริ่มเติมสมาชิกจากเงื่อนไขนี้ก่อนค่ะ เอ็น บี ลบ A union C เท่ากับ เจ็ดสิบ หมายถึง เอาส่วนของ B นะคะ ก็คือเอาส่วนของ B ก็คือส่วนนี้ นั่นคือ เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ ต่อมาคือ C ลบ A union B ก็คือเอา C นะคะ ไม่เอาส่วนของ A และ B นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเติมได้เป็น แปดสิบ นะคะ และค่ะ B union C ทั้งหมด complement ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าข้อมูลที่เขาสำรวจมานะคะ บอกว่าชอบเพลงลูกทุ่งลูกกรุงหรือไทยเดิมอย่างน้อยหนึ่งประเภทนะคะ นั่นแสดงว่า สามร้อย คนที่สำรวจมาค่ะ จะใช้เต็มใน สาม วงนี้เลยนะคะ ก็คือ A union B union C เท่ากับ สามร้อย นะคะ ดังนั้นเมื่อ B union C ทั้งหมด complement ก็คือไม่เอาส่วนของ B และ C นะคะ ห้าสิบ ตรงนี้ค่ะ ก็เลยสามารถเติมเต็มๆในส่วนของ A ได้เลยนะคะ ไปต่อกันค่ะ ส่วนของ A intersect B ลบ C ค่ะ ก็คือเอาในส่วนของ A intersect กับ B แต่ไม่เอา C นะคะ ตัด C ทิ้งค่ะ เราก็จะได้ว่า สามสิบ ของเราก็จะเติมในช่องนี้นั่นเองนะคะ ก็เติมเท่ากับ สามสิบ ลงไปค่ะ และค่ะ ต่อมาค่ะ B intersect C เท่ากับ สี่สิบห้า B intersect C หมายถึงส่วนนี้นะคะ ทีนี้ย้อนกลับไปดูคำถามก่อน จะมีคนชอบทั้งเพลงลูกทุ่งและไทยเดิม แต่ไม่ชอบลูกกรุงกี่คน ชอบเพลงลูกทุ่งและไทยเดิมนั้น นั่นก็คือถามหา A intersect C นะคะ แต่ไม่ชอบลูกกรุง นั่นก็คือลบ B นะคะ เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง นี่คือส่วนที่โจทย์ต้องการทราบนะคะ ซึ่ง A intersect C ลบ B ก็หมายถึงส่วนของพื้นที่ตรงนี้นั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ดังนั้นแล้ว N B intersect C เท่ากับ สี่สิบห้า ตรงนี้ วิขอเติมในส่วนนี้เต็มๆเลยแล้วกันนะคะ ขอเปิดช่องว่างตรงนี้นะคะ แล้วเติมข้อมูลเป็น สี่สิบห้า ไปเลยค่ะ จากก่อนหน้านี้ที่เคยบอกไปว่า N A union B union C เท่ากับ สามร้อย นะคะ ตรงนี้จะได้ว่า ห้าสิบ บวก สามสิบ บวก เจ็ดสิบ บวก สี่สิบห้า บวก แปดสิบ และบวกช่องนี้ให้เป็น x นะคะ และบวก x จะต้องเท่ากับ สามร้อย นะคะ จับบวกกันอย่างไวค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บวก แปดสิบ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ดังนั้น x ของเราจึงมีค่าเท่ากับ สามร้อย ลบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ก็คือ x จึงเท่ากับ สิบห้า นะคะ นั่นหมายความว่ามีคนที่ชอบทั้งเพลงลูกทุ่งและเพลงไทยเดิม แต่ไม่ชอบเพลงลูกกรุงทั้งหมด สิบห้า คนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อข้อ ห้า กับข้อ หก กันอีกในคลิปหนึ่งนะคะ